เรื่องภรยาใจดีภรยาใจดีสามียิ่งโกหกภรยาใจดีสามียิ่งนอกใจภรยาใจดีสามียิ่งกะลั่นภรยาใจดีสามียิ่งได้ใจภรยาใจดีสามียิ่งเจ้าชู้ประตูดิน ภร,รยาใจดีสามียิ่งออกนอกลู่นอกทางภรยราใจดีสามียิ่งติดปีกภรยราใจดีสามียิ่งตอแหลภรยาใจดีสามียิ่งเหลวไหลภรยาใจดีสามียิ่งเตลิดเปิดเปิงภรยาใจดี สามียิ่งกูไม่กลับการมีภรรยาใจดีย่อมเป็นบุญอันประเสริฐสำหรับสามีควรหรือที่จะทำลายความสุขอันประเสริฐนี้ด้วยมือของตนเองเมื่อได้พบกับสิ่งดีๆในชีวิตก็ควรจะรักษามันไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ การมีสติสัมปชัญญะเท่านั้นที่จะช่วยให้สามีผู้หลงผิดกลับเนื้อกลับตัวเลิกเห็นกลรงจักเป็นดอกบัวได้